ผมไม่เกเรครับแต่ผมสู้คน ใครทำผมผมก็ทำผมก็สู้นะ
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าที่นั่งกันอยู่นั่นนะตำรวจทุกคนถูกไหม
เฮ้ยมึงเกเรเหลือเกินนี่วะมึงเกเรเหลือเกินเลยผมก็หันไปบอกแล้วผมอยู่กับแกเนี่ยผมผมเหลิงเหลิงที่ว่าเหลิงติดปีกเลยเป็นพวกพวกจ่าเป็นลูกน้องจ่าไม่ต้องกลัวตายโหงไม่ต้องกลัวติดคุก ตบป้าบป้าบ
เป็นแบบเฮียเหลาไหมจ่ายเงินค่าคุ้มครองค่าอะไร
ผมเดินตามจ่าน่ะคืนเดียวผมได้แปดหมื่นห้า
เขามาใส่ก่อนก็โดนพี่ก่อนเลย
อ่า โดนผมก่อนพอมาถึงเดินมาปัง
เสียงปืน
ครับคือวันนั้นวันตายของผมวันที่ยี่สิบสามธันวาคมปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
จ่าสั่งให้ทำอะไรก็ทำหมดอะ
ก็เนี่ยก็สั่งให้ผมไปยิงคนผมก็ไปนี่ไง
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์ ได้ของแท้ ได้ทำบุญ ได้สนับสนุนช่องเรา ร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่นี่
พี่ป๊อกเนี่ย พี่ป๊อก
ครับ
ฮะเพื่อนพี่ป๊อกก็มาคุยกับผมบอกฟลิก้ายิงไหมพี่
ครับ ครับ
กล้ามันต้องเสียตังค์มันไปล้มคดีเอาดิ
ที่หาเงินเนี่ยเพื่อจะไปเคลียร์คนตายถูกไหม
ครับคิดตื้นๆคิดตื้นๆอ่า
อืม ให้สองแสนมัดจำสองหมื่น
สองหมื่นเอาปืนมาให้อะไรมาให้
อ๋อปืนนี่เขาเป็นคนจัดหา
ครับ
ถูกไหมฮะอืม
ครับแล้วก็พาไปดูตัวพาไปอะไร
ตอนนั้นที่คิดจะทำเนี่ยก็จะทำกันสองคนถูกไหมพี่ฟอริสมีเพื่อนอีกคนแต่ไม่ต้องเอ่ยชื่อเขา
ครับ ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
ไอ้โรดไอ้โรดเออชื่อไอ้โรดมันก็ตายไปแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ครับ
ก็ตกลงพี่กับพี่โรจน์เนี่ยก็เลยจะทำงานนั้น
ครับ
ผู้จ้างวานเนี่ยพาไปเองไหม
พาไปเอง
พาไปเองเลย
ครับ
เหรอก็พา
พาไปวนดูแต่ไม่เจอตัวมีแต่รูป
ไม่เจอตัว ครับ
เอารูปมาให้ดู เจ๊กหนึ่งเทพในยุคนั้นพอเอารูปมาให้ดูร้อยอ่ะก็ตลอนดูตลอนดูหาไม่เจอ จังหวะที่หาไม่เจอน่ะ อยู่ๆอีท่าแล้วพวกก็บอกแคนเซิล ยกเลิก
เอ้าไปไม่เจอตัวยกเลิก
อ่ะยกเลิก
แต่สองหมื่นเราเอามาแล้วถูกไหม
และเงินสองหมื่นเนี่ยเมื่อผมไม่ได้ทำงานเนี่ย
ครับ
ผมนั่นเป็นคนที่ไม่เอาก็คืนไปก็เสียดายตอนนั้นก็เสียดายแล้วกูจะทำยังไงดีเขาก็ให้มาสองพัน
อืมเฮ้ยพี่ก็แฟร์นะ
ครับ
พูดถึง แบบสัจจะนะเราไม่ได้ทำงานเราคืนหมดเลยจริงๆมัดจำเราต้องได้นะปกติแล้วเวลาทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ ครับ
เงินมัดจำเนี่ยจ่ายไปแล้ว
ครับ
สมมติว่างานไม่ได้ทำมัดจำก็ต้องเป็นของเราถูกไหมแต่พี่ได้แค่สองพัน
ครับ ครับผมเป็นคนที่ว่าตรงๆไม่หนุ่ม
อืมอืม
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากตรงนั้น
อืม
พี่ป๊อกเขาก็มีเพื่อนอยู่ผมไปหาเขาอาทิตย์แรก
ครับ
อาทิตย์ที่สองผมก็ไปหา ผมก็ไปพัวพันไปเจอกับพี่แมวเขาเป็นคนดีคนหนึ่งพี่แมวเนี่ยก็คือนักเขียนในนิยายอาสวนาถยันตีครับพูดได้เพราะพี่เขาอนุญาต
ครับ ครับ ครับ
พี่ป๊อกน่ะก็เล่นพระ พอตกเย็นเรียบร้อยอะไรว่าเขาไปแทงสนุกผมก็ไปผมตอนนั้นที่ว่าผมยังหนีอยู่นะพี่นะ
อ่าอ่า
พี่แมวผมก็นั่งบนพอก็แทงสนุกเสร็จเขาก็มานั่งข้างๆผมก็นั่งบนถอนหายใจเฮ้ย กูไม่น่าเลยไม่น่าเลยไปยิงเขาตาย พร้อมกับเมียคนเล็กก็มาด้วยไง อยู่ๆก็แทงไปแทงมาเขาเดินเข้ามาหามานั่งเฮ้ยฟลิตไหนเล่าให้พี่ฟังด้วยว่ามันยังไง
อืม
ก็เล่าเหมือนกับที่ผมเล่าให้พี่ฟังอะว่าแย่งปืนเรื่องเป็นอย่างนี้เหตุสาเหตุที่ว่าผมเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย
อืมอืม อืม
ก็บอกเออเดี๋ยวพี่แทงลูกก่อน พอแทงไม้สองไม้เขากลับมามานั่งคุยพอมานั่งคุยเสร็จว่าแล้วแล้วใครอยู่ในเหตุการณ์บ้างเขาก็รู้อยู่แล้วว่าน้องอ้อยเนี่ยอยู่เนี่ยเมียผมอะ
ครับ
บอกให้ผมเลยออกข้างนอกกัน เขาเรียกน้องอ้อยมานั่งถาม พอถามมันก็ตรงกันคือคือเขาคนใหญ่นะ
อืม
เออ มานี่ ก็มานั่งพี่ป๊อกเขาเขาเมาเบียร์ด้วยเขาก็นอนหลับพอตื่นมาเป็นพี่แม่ก็พูดไปเลยว่าเฮ้ยไอ้ป๊อก น้องกูไม่ผิด น้องเรามันไม่ผิด พรุ่งนี้มึงมาเป็นเพื่อนน้องเนี่ยมาเอาตังค์ไปแสนนึง ไปสู้กันนี้ไปเสียตังค์เสียเงิน
อ๋อเขาจะบอกให้พี่มอบตัวถูกไหม
ครับ
อ่าแล้วก็เอาเงินแสนไปสู้คดี
อ่าเอาเงินแสนไปให้ไปให้กระโจด
อ่าเพื่อที่จะเคลียร์เรื่อง
ครับ
ทำนองนั้น
ครับ
ก็แสดงว่าพี่แมวก็เป็นผู้มีพระคุณคนหนึ่ง
มีพวกคุณครับ
สำหรับพี่ฟอริสนะ
อาสวนายันตีครับตอนนี้
แกแกก็นักเลงนะ
ครับ
มาคุยกับเราไม่กี่คำแล้วให้จริงไหม
จริงครับ
เช้ามาอีกวันไปเอาเงิน
ไปเอาเงินที่ธนาคารอยู่ไอ้ตรงถนนวิภาวดีรังสิต
อืม จึงเป็นที่มาว่าพี่มอบตัวสู้คดีถูกไหม
ครับ
มอบตัวแล้วก็ได้ประกันตัวถูกไหมฮะ
ได้ประกันตัว
ตอนนั้นก็มีเงินสู้คดีแล้วแล้วก็ไปเคลียร์ผู้เสียหายด้วย
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะแล้วฝั่งนู้นเขาเขาว่าไงพี่พอได้เงินไป
ผู้เสียหายเขาก็ไม่มาชี้ก็ตายแล้วก็ไม่มาชี้ไม่มาอะไรเพราะเขาก็รู้ว่าเขาผิดแล้วก็แบบคนบ้านผมอะรับเงินไปแล้วก็จบก็คือคำไหนคำนั้นนะ
อืม อืม
มันจะแก้กันอีกทีก็แล้วแต่ถ้ามีจังหวะโอกาสก็
อืม ครับ
แต่คนบ้านผมอะ มันรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก
ครับ
ผิดเราก็ต้องยอมรับผิดเพราะมึงไปทำมาก่อนมึงมึงไปทำมาได้มึงชอบใจแต่เวลามึงโดนมั่งมึงร้อง
ครับ
มันก็เนี่ยแหละพี่สัมไปสัมมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาละพอเราไปเอาเงินไปเคลียร์นะฮะทางเขาก็พอใจระดับหนึ่ง
ครับ เสร็จเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยตอนนั้นผมประกันตัวเรียบร้อยแล้ว
ฮะฮะฮะ
ผมไปมอบตัวประกันตัวแล้วแล้วผมก็มาหารุ่นพี่ผมอีกคน มันชื่อไอ้แจ๊ะมันก็ย้ายกลับมาอยู่ซอยโยธีจากเพชรบุรีย้ายมาอยู่ซอยโยธี
ซอยโยธีที่กรุงเทพอ่ะเออฮะ
ครับ ผมก็มาหาไอ้แจ๊ะนะผมก็เล่าให้ฟังว่าไปยิงคนตายมาอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
แล้วผมก็เล่าให้ฟังว่ามีคนมาติดต่อให้ยิงคนให้ยิงเจ๊กในกรุงเทพก็มาเล่าให้ฟัง
ครับ
ส่วนไอ้แจ๊ะนี่ ก็มันก็ดิบๆเถื่อน
อยู่ในวงการ
ครับก็เหมือนกับอยู่ในวงการแล้ว
วงการนักเลงนะแจ๊ะกับป๊อกนี่รู้จักกันไหม
ครับ ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักนะ
ไม่รู้จัก
คนละคนละสายอ่ะ
ครับ ไอ้แจ๊เคยก็อยู่กับจ่าผู้ยิ่งใหญ่ในยุคนั้นนะจ่าดังจ่าตัวดังฝั่งธนน่ะ ไอ้แจ๊มันมันไปยืนอยู่หน้าสนามมวยราชดำเนินน่ะเรื่องจ่าเทพไหม
แจ๊ะนี่เกี่ยวข้องกับจ่าเทพแสงมรกตด้วย
ไม่เกี่ยวแล้วก็คือมันไปยืนมันจังหวะมันไปยืนรอรอรอลูกพี่มันนะจะเข้าไปดูมวยอ่ะวันนั้นมีการยิงกันตาย
จ่าเทพถูกยิงตายตรงนั้นแจ๊ะอยู่ด้วยเขาก็เลยมองว่าแจ๊ะเกี่ยวข้อง
ครับ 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 เกี่ยวข้อง
อ๋อ
ก็ไอ้จบที่คดีสยามมันก็ไปเรียกไอ้แจ๊ะขึ้นมา
ครับครับ อืม
แล้วพอมาถามมันไม่รู้เรื่อง
ก็เชื่อมโยงกันไปหมด
อ่าจ่าผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยเขาก็เลยเลี้ยงไว้
อ๋อทางนี้ทางจ่าก็เลยเลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้เป็นลูกน้องไว้ตามเรื่องตามราวนะ
อย่าเอ่ยชื่อท่านเลยนะเออเราเรียกจ่าแล้วกันเออเอาเป็นว่ารู้กันนะครับ
ครับ อ่า ครับ ผมไปรับงานที่ว่าแคนเซิลนึกออกไหม
ครับ
แล้วผมก็มาบอกไอ้เจ้าแจ๊เนี่ย
อืม
ว่าเนี่ยรับงานมาอย่างนี้งี้ไอ้แจ๊เนี่ยก็ไปบอกพอไปบอกไปบอกจ่าผู้ยิ่งใหญ่เนี่ย
อืม
เขาก็เลยให้ไอ้แจ๊เรียกผมขึ้นมา
คือเขาเรียกเราขึ้นมา
ครับ
เฮ้ยฟอริสมาคุยกับลูกพี่กูหน่อยเว้ยอย่างเงี้ย
อ่าแล้วว่าว่าแล้วพี่อยู่ที่ไหนที่กรุงเทพสามสิบห้าโบ มันอยู่ตรงไหนสามสิบห้าโบอะ
ฝั่งธน
ครับ
อืม
ก็ผมก็ไม่รู้ผมก็รู้เดี๋ยวว่ากรุงเทพมันคือกรุงเทพ
ครับ ครับ
ผมก็มาพอมาเอ้ยมึงลงตรงนี้เลยนะพอมาลงพอผมก็โทรหยอดเหรียญสมัยก่อนมาหยอดเหรียญ
ครับครับ
พี่แจ๊พี่แจ๊ผมอยู่มาถึงตรงนี้แล้ว
อืมอืม
เออเนี่ยมามึงเดินเข้ามาในโรงแรมนะ ไอ้จังหวะที่ผมเดินเข้าไปที่โรงแรมเอสดีเนี่ยผมก็มองซ้ายมองขวาโอ้โหเต็มไปหมดเลย
พี่ถามนิดนึงที่มาเนี่ยพกมาด้วยไหมปืน
ไม่มี
เออ
ตอนนั้นอยากจะมีแต่ว่าผมบอกตรงว่าไม่อยากเอาของเถื่อนมาพกติดตัวไม่ต้องการไม่เอาอะไรนั่น ขายทิ้งหมดแล้ว
แต่แต่ตอนมาน่ะมีความกังวลใจไหมหรือไม่มีเลยเพราะเพื่อนชวนมาใช่ไหมมันไม่ได้มีภัยอะไรเออเออ
ไม่มีเลยไม่รู้เรื่อง ครับ ครับ คือเราไว้ใจว่าพี่เรา
อืมอืม
พอมาถึงเดินเข้ามาเฮ้ยรอบโรงแรมเลยลานจอดรถอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย มันแต่งตัวชุดปลายเวทนะพี่
ครับ
เสื้อวอเตอร์เช่แขนยาวเงี้ย
อืม
เราดูรู้เลย
ดูรู้เลยมันต้องมีอะไรแน่เลยที่นี่อืม
อ่าอ่ามันเหมือนกับอ่าไปเหมือนกับ
อืม
มันไม่มันดีประกาศอ่ะคือการแต่งตัวดีประกาศอ่ะ
อืม
บุคลิกมันดีเราก็เราเป็นทหารแล้วเราฝึกมาเราก็มอง
ครับ ครับครับ
พอเดินเข้าไปเพราะว่า เข้าไปเอ้ยนอนมานี่ เอ้ยยกมือไหว้พี่ ไหว้พี่พี่นะ
อืม
เราก็ยกมือไหว้เพราะเขาก็นั่งบนโซฟา
ครับ
นั่งบนโซฟาเนี่ยแบบรูปตัวยู
ครับ
หนึ่งไรเอสดีนะพี่นะสีแดงยังจำได้นะ
ครับ
ก็นั่งล้อมหมดเลย ที่นั่งนั่นนายตำรวจทั้งนั้น เอ่ยชื่อได้หมดเพราะว่าไงเป็นพ่อบุญธรรมผมตอนหลังนี่เป็นพ่อบุญธรรมผม
แกก็แนะนำทุกคนว่าคนนี้ตำรวจชื่อ
ไม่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 บอกไม่บอกไม่มีใครบอกไม่มีใครบอกเลย
แกไม่ได้แนะนำไม่ได้แนะนำ ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าที่นั่งกันอยู่นั่นตำรวจทุกคนถูกไหม
ตำรวจทุกคน
อืม
จ่าผู้ใหญ่เขานั่ง
ตอนนั้นรู้หรือยังว่าจ่านะเป็นตำรวจ
ยังยังไม่รู้
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้พี่
เออแต่รู้ว่าเป็นลูกพี่เพื่อนละเออ
อ่าเป็นนายเป็นเป็นนายของพี่ใจผมคิดเลยว่าเป็นนายทหาร
อืม ครับ
เขาเรียกผมนั่ง
ครับ
บนโซฟาผมไม่นั่ง เพราะผมรู้นี่นี่คนใหญ่
ครับ
เรารู้ว่านี่คนใหญ่ผมก็นั่งกับพื้นข้างๆเขา
ครับ
ก็คุยไปกันมาเฮ้ยเองชื่ออะไรวะ ผมชื่อมาโนชครับ มาโนช บุญเพชรลูฟอริส ก็นั่งคุยไปนั่งผมนั่งอยู่กับพื้นเท้าอยู่กับข้างๆแกก็ถามไปถามมาถามไปมา จิตวิทยาเขาถามผมถามไปถามมาก็ถามว่าเฮ้ยได้ข่าวว่าเองมารับงานเลยรับงานในกรุงเทพบอกครับ
ครับ
ยิงใครวะ ยิงเจ๊กในกรุงเทพครับแล้วเองรับมาเท่าไหร่สองแสนครับแล้วก็ให้เองมาเท่าไหร่สองหมื่น แล้วก็ยกเลิกแล้วก็เอาคืนไปแล้วครับ เขาให้มาสองพันเขามองหน้า
พี่ก็พูดตรงๆเลยนะ
ตรงๆเองมีรูปถ่ายไหม ก็ถามมีครับไหนอยู่ไหนทิ้งไปแล้วครับก็จะเอาไว้ทำไมพี่
อืมเราจะพกทำไมอ่ะก็มันผ่านมาแล้วอ่ะนะเออ
ครับ ครับ
แล้วแล้วพอเขาถามว่ารูปอยู่ไหนพี่บอกไง
ทิ้งไป ทิ้งไปครับก็ทิ้งไปจริงๆ
ทิ้งไปแล้ว อืม
ถามทำไมทิ้งอ่าคนจ้างวานคนยกเลิกครับ
ครับ
ใครวะ บอกพี่ได้ได้ครับ
อืม
เจ๊กในกรุงเทพ มีเมียสองคนมีมีรถเบนซ์มีบีเอ็มเขาก็อึ้งนิดนึง ก็คือจาเนี่ยก็มีมีแผลอยู่เพชรบุรี
อืม มีแผลคือ
มีแผลมีแผลเขายิงคนที่บ้านผม ยิงคนเพชรบุรี
อืมอืมอืม
ที่ที่แม่กลอง
ครับ
จ่าผู้ยิ่งใหญ่เนี่ย จ่าผู้ยิ่งใหญ่ฝั่งธนเนี่ยเขาระแวงเขาระแวงคนเพชรบุรีอยู่
ครับ ครับ
แล้วผมไปจังหวะผมไปมีเรื่องแล้วผมก็ไปเล่าให้ฟังว่า เนี่ยผมไปรับงานมาชิ้นหนึ่งนะ
ครับ
ผมไปรับงานมาชิ้นหนึ่ง ยิงเสียในกรุงเทพมีรถเบนซ์มีบีเอ็มก็ไปตรง มันลักษณะคล้ายกระจ่าผู้ยิ่งใหญ่
เอ้าเดี๋ยว
ก็ให้ไอ้แจ๊ะนี่รอผมขึ้นมา
เอ้าแล้วแจ๊ะเนี่ยรู้ไหมว่าจ่าเนี่ย จะหลอกพี่ขึ้นมายิง
มันน่ะรู้อยู่มันน่ะรอผมขึ้นมามาให้ลูกพี่ฆ่า
เอ้าแจ๊ะก็ไม่ดีสิงั้นแจ๊ะ
ก็คือวันนั้นวันตายของผมวันที่ยี่สิบสามธันวาคมปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
งานแรกที่รับมาจากเพื่อนพี่ป๊อก
ครับ
ก็ตกลงว่าไม่ได้ทำเพราะว่าทางนั้นเขายกเลิก
ไม่ได้ทำ ยกเลิกครับ
แต่เรื่องราวมันไม่จบแค่นั้นเพราะว่าเรามีเพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือว่าแจ๊ะที่พูดถึงเนี่ยนะ
ครับ
แจ๊ะเนี่ยเป็นลูกน้องของจ่าแจ๊ะก็ไปบอกจ่าว่าพี่รับงานมา
ครับ
จะไปยิงคนจีนคนหนึ่งที่ขับรถเบนซ์รถเบนซ์กับ บี เอ็ม
ครับ
มีรถสองคัน
อ่ามีเมียสองคน
มีมีเมียสองคน
ครับ
ซึ่งพอแจ๊ะไปเล่าให้จ่าฟังจ่าก็เฮ้ย
ตกใจ
นั่นมันกูนี่หว่ากูกูก็มีเบนซ์มีบีเอ็มแล้วมีภรรยาสองคนเหมือนกัน
ก็มันคือ ครับแล้วก็มีเมีย ครับ
เฮ้ยเขาจ้างมายิงกูหรือเปล่า
ใช่
ตอนนี้จ่าก็เลยระวังละ
ระวัง
เพราะเขาเป็นคนระวังคนเมืองเพชรอยู่แล้วเพราะเขามีแผลที่เมืองเพชร
ครับ เมืองเพชร
คือไปไปทำคนเพชรไว้ว่างั้นเถอะ
ครับ
อืม
ไปยิงพี่ดำไปสั่งยิงพี่ดำแดงประดับไว้เขาก็เหมือนกับคนรู้จักผมนะเขาก็รุ่นใหญ่พี่ดำแดงประดับเนี่ย ไม่ตายแต่ไอ้ลูกน้องเขาที่ขับรถตายเออชื่อได้เพราะพวกนี้ท่านเสียชีวิตมาหมดแล้ว
ครับ อันนี้จริงเหรอ
จริงครับ
เขาล่ำลือกันว่างั้น
เขาคือว่าง่ายเขาชัดเจนนะเพราะว่าเพราะว่าพี่ดำเนี่ยไปพูดก่อน
อืม
ไปพูดว่าไอ้กั๊กเนี่ยเอาไว้ไม่ได้ไปพูดเข้าหูเขา
ไอ้กักคือใคร
ไอ้กั๊กก็คือจ่าผู้ยิ่งใหญ่นั่นแหละ
อ๋อเขามีอีกชื่อหนึ่งก็คือกักอ๋อแล้วพี่ดำนี่เขาก็ขาใหญ่เมืองเพชรเหมือนกันถูกไหม
ครับ ขยายมือเพชรตอนนั้นขึ้นมาอยู่กรุงเทพแถววังพัด
ก็ อ๋อ
บอลแถววังพัดนะ
อ๋อวงการนักเลงก็จะยอมรับกัน
ครับ
ว่าเขาก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง
ครับ
อ๋อพอเขาพูดอย่างนั้นปุ๊บจ่าก็เลยเอาก่อนเลย
ครับพระจ่าเขาก็เป็นตำรวจอยู่แล้วตอนนั้นนะ
อืม
แล้วเป็นตำรวจกองปราบอย่างเงี้ย
ครับครับ
ก็คือพอไปพูดแล้วไปเข้าหูเขา
ครับ
พอไปเข้าหูเขาเขา ตอนนั้นเขากำลังแรงอ่ะ
เขาก็ต้อง
อ่าแล้วกูเป็นตำรวจด้วยอย่างเงี้ยแล้วมึงมาพูดอย่างเงี้ย
เขาก็ต้องจัด เขาต้องจัดการก่อน
ก็ โดนไป
เอาละครับเรื่องราวก็เลยเป็นอย่างนี้ จ่าก็เลยมีความระมัดระวัง
ครับ
คนเพชรบุรีที่จะมาอยู่ใกล้ตัวถูกไหมเพราะว่าเฮ้ยจะมาเล่นเราหรือเปล่าเรามีแผลอยู่
ครับ ครับครับ
ถูกไหมฮะอ่ะแล้วไงต่อพี่
ก็คือตรงกับเขาอะ
ครับ
เสร็จร้อยที่นั่งนั่นก็ฟังพอฟังถามไปถามมาถามไปมาผมผมคิดในใจถ้า
ครับ
นี่มึงหลอกกูมาแล้ว
ครับ ไอ้แจ๊ะหลอกกูแล้ว
ครับ
แล้วไงพี่คราวนี้พี่เดือดแจ๊ะไหมตอนนี้พอในใจคิดอย่างนั้น
น้อยใจ
น้อยใจนะ
น้อยใจว่าทำไมชีวิตกูโดนอย่างนี้ทั้งทั้งที่ว่ากูเป็นคนดีแล้ว
อืมอืม ครับ
กูภูมิใจที่กูสิ่งกูมีแล้ว
แล้วจ่าเนี่ยเขาเชื่อไหมว่า คนนั้นน่ะเป็นคนจีนที่ค้าขายไม่ใช่เขาพอพี่บอกว่าเป็นเขาให้ผม
ก็ถามก็ถามผมรอบหนึ่งพอก็ถามไปถามมาถามไปถามมาอยู่ๆเขาก็พลิกโผล่กลับมาถามผมแล้วเฮ้ย
เออ
น้องพี่ถามจริงใช่พี่ไหม เขาก็พังงะมาผมก็พังงะผมก็จ้องหน้าเงี้ยทุกคนขยับหมด ก็คือถ้าว่าผมลุกขึ้นวิ่งหรืออะไรเนี่ยก็โดนล็อกเลย
อืม
ผมก็มองหน้าผมก็มังงะไม่ใช่ครับทำไมถึงไม่ใช่ถ้าใช่ก็ถึงผมบอกว่าใช่
อืม
ถ้าไม่ใช่แล้วผมบอกว่าใช่เนี่ย ไม่ใช่ผมใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่
อืม ครับ
ในจังหวะที่ยืนคุยเนี่ยก็มีอีกคน ตอนหลังไปเป็นพ่อบุญธรรมผม
ครับ
ก็คือพ่อไก่พลตำรวจโทฉัตรกนกเขียวส่องแสงท่านเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ตอนนั้นพ่อไก่เขาก็ยศพันโทพันตีพันตีพันโทเขาก็ถามผมว่าเขาก็ถามข้ามหัวมาเฮ้ยเอ็งชื่ออะไรวะ
ครับ
ผมชื่อมาโนบุญเพชรนะลูฟอริส เขาก็เดินออกไปโทรศัพท์
ครับ
พอเดินออกไปโทรศัพท์ประมาณสักห้านาทีไม่ถึงสิบนาทีกำลังนั่งคุยกันอยู่ก็เดินกลับมาเฮ้ยมึงเกเรเหลือเกินนี่วะมึงเกเรเหลือเกินเลยผมก็หันไปบอกผมไม่เกเรครับแต่ผมสู้คน ใครทำผมผมก็ทำผมก็สู้นะ
ออกไปนะเช็คประวัติเลยอืมเช็คประวัติเลย
เช็คประวัติเลย พ่อไก่อ่ะจะล่อผมเพราะตอนนั้นพ่อไก่เขาแรง
โอ้โหนายไก่นี่ใช้ได้นะโอ้พอดูพอดูประวัติเฮ้ยไอ้นี่แรงแล้วกูต้องเอามันก่อนแล้วอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห
โอ้โหพ่อไก่ผม ครับ ครับ พ่อพ่อไก่เนี่ยจ้องผมตาแดงผมก็มอง
อืม
คือก็คือมองตาก็คือไม่ใช่ว่ากลัว แต่กูไม่ใช่ไม่ใช่อย่างที่
อืม อืม
ไม่ใช่อย่างที่พวกมึงคิดกูเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว
อืม
จ่าเขาบอก พี่ไก่ผมขอนะพี่ไก่พี่อย่านะอย่านะ
คิดในใจเลยจ่ารู้เลยพ่อไก่จะเอาแล้ว
ครับ
จ่าก็เลยบอกว่าผมขอไว้คนนี้สุดท้ายแล้วไงต่อพี่พอต้องมีการขอชีวิตกันแล้วไงต่อ
อ่าจ่าจ่าเขาบอกว่าเงี้ยพี่ไก่ผมขอนะพี่ไก่ผมขอพอจ่าเขารู้ว่าไม่ใช่ผมแล้วเขาเขาดูคนออก
ดูดูว่าจ่าเขาเชื่อพี่นะ
ครับ
ว่าไม่ใช่เขานะ
ครับครับ
ตอนนี้จ่าก็เริ่มเชื่อพี่แล้วนะ
อ่าครับ
อ่าแล้วขอขอชีวิตพี่ไว้ด้วยนะ
ครับ
เออพี่ก็มีความแบบประทับใจเขาเล็กน้อยนะตอนนั้นนะเออเออ
ประทับใจ เริ่มแล้วเริ่มแล้วมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ก็พูดนะเขาพูดไปพูดมานะ แล้วก็ถามผมว่า
อืม
และเองจะไปไหนต่อผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ผมตอบแบบซื่อๆผมไม่รู้อ่ะ
อืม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 
ผมก็ต้องกลับบ้านแล้วจะกลับงานเดี๋ยวผมรถเมล์หมดแล้วเดี๋ยวผมไปนอนที่สายใต้ยันตีสี่
ครับ
แล้วจะมีรถเที่ยวแรกผมก็จะกลับไปบ้าน เขาก็มองมา เขาชักตังค์ให้ผมสองพัน
อืม
นะครับพี่ในสมัยนั้นเงินเดือนเดือนสามพันราชการผมจะสามพัน
อืม
ผมก็มองหน้า
ก็หลักหมื่นแล้ว
ครับผมก็มองหน้า
นะ อืม
มองหน้าไอ้แจ๊
อืม
ไอ้แจ๊ก็ยักหน้า
รับไว้เฮ้ย
รับแบบผมก็รับตอนนี้ผมเนี่ยเป็นคนที่ว่าถือบุญคุณผมนั่งอยู่กับเท้าที่บอก
อืม
เนี่ย
อืม
จ่าก็ใส่กางเกงขาสั้นผมก็ฟ้าขามาวางบนตักผมแล้วผมก็เอาชายเสื้อเช็ดรองเท้าให้เขา
ทำงี้ ทำไมอ่ะ
ผมทำจริงนะ ผมไม่ได้เสแสร้ง ทำด้วยหัวใจ
สำหรับนักเลงเนี่ยคือถ้าตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นบุญคุณละ
ครับ
ถูกไหมพี่
ครับ
พี่เอาเอาลิ้นออกมาเช็ด
เอาน้ำลายทางเท้าล่างชายเสื้อเช็ด
อย่างนี้เลย จ่าเนี่ยนั่งขาสั้นตรงนี้พี่เอาเท้าเขาขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอโทษนะโทษ
ครับ ยกยกเหยียบบนขาผม
ก็คือยกขึ้นมาเหยียบตรงนี้เลยเช็ดอย่างนี้
ครับ ครับ
จ่าเขาไม่ไม่งงเหรอ เฮ้ยฟอริสมันทำอย่างนี้เลยเว้ยอย่างนี้เลย เขาไม่แกก็ไม่งง พี่ฟอริสแบบซึ้งใจเลยนะตอนนั้น เกิดอะไรขึ้นพี่รู้สึกไงตอนนั้น ตอนนี้ถึงได้น้ำตาไหลเกิดอะไรขึ้น ไม่
ขอชีวิตผม
ให้ชีวิตกูนะ ท่านไก่จะล่อแล้วจ่าเนี่ยขอไปบอกพี่ผมขอแล้วให้เงินเราอีก
ครับ ครับ
เออ
พ่อช้างไทยวัดเกลไทย นายบัวศิริบงศ์มบึนนายไม้หัววงลูกศิษย์ผู้สาระ สาววัดแหว
อืม เจ้าหน้าที่ทุกคนนะตรงนั้นนะ
ตำนานแต่งจุ้ย
พี่ๆทั้งนั้น
ผมเสียใจทุกวันนี้ผมรักมันนะ จ่าผู้ใหญ่เนี่ยผมรักมันนะ
อืม
แต่สิ่งที่ผมได้รับเดี๋ยวก็ฟังต่อไป
อืม เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่า
ครับ
เกิดอะไรขึ้นนะเอาละวันนั้นวันนั้นเนี่ยถึง
ครับ หลังจากวันนั้นน่ะ
ถึงกับเช็ดรองเท้าให้นะ
ครับ
แล้วจ่าก็เลยโอ้โหนี่มันใช้ได้เว้ย
ครับแล้วก็ถามบอกว่าผมจะไปไหนเขาชวนผมเข้าป่า
ก็เลย อืม ยังไม่ได้กลับนะ
ยังไม่ได้กลับ
ให้เงินเสร็จบอกเฮ้ยเข้าป่ากัน
เฮ้ยเอ็งไปเที่ยวป่ากับพี่ไหมถ้าเอ็งไม่ได้ไปไหนเอ็งไปเที่ยวป่ากับพี่ไหม ถ้าพี่ให้ผมไปผมก็ไป ก็ชวนเที่ยวป่าแต่วันนั้นอ่ะก็ไปบอลกันก่อน
ครับ
ไปกับเขาเลยนั่งคู่หน้าไปเขาเลย
ครับครับ
รถเบนซ์ก่อนนะ เกิดมันก็เกิดอะไรขึ้น ก็คือพาผมเข้าไปบอลมีแต่คนมอง
อืม ครับ
มีแต่คนมองมองมองผมว่ามันตัดผมเกรียน แล้วก็แบบว่าไงผมก็ประทับใจในตัวเขาวะ
เหมือนกับเริ่มงานแล้วนะตอนนั้นนะเหมือนจ่าก็เริ่มไว้ใจแล้วนะพาเข้าไปอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วมาดพี่ได้ด้วยไงตอนนั้นนะผมเกลียน
เสร็จ ครับ ครับ
เออ
เสร็จเรียบร้อยอะไรเรียบร้อย
ครับ
ก็กลับไปคลองทวีวัฒนาไปค่ายมวย
ค่ายมวยแก
ค่ายมวยแก
ครับ
แกก็ส่งซีซีให้ผมก็บอกนึงว่าไอ้โน่นมึงเอาไป
ติดตัวไว้
เที่ยวป่าติดตัวผมบอกผมไม่เอา
แล้วเรื่องของการเป็นซุ้มมือปืนอะไรเงี้ยตอนนั้นรู้หรือยัง
รู้แล้วว่า
ว่าแกทำ
รู้แล้วแกตัวใหญ่แกตัวจริงสิ่งจริงของจริงอ่ะตอนนั้นนะครับ
อืมอืม
เสร็จว่าก็อยู่แกความจงรักภักดีคือเราไม่มีลูกพี่พี่หนุ่มผมไม่เคยมีลูกพี่
อืม
เพชรบุรีผมขอยืนยันนอนยันนั่งยันตะแคงยันเพชรบุรี ผมไม่เคยมีลูกพี่
ไม่เคยลงให้ใคร
ไม่เคยลงให้ใครมีแต่พี่
รุ่นพี่ที่นับถือมีไหม
พี่มีนับถือ
เออแต่กระจาเนี่ยคือ
ลูกพี่
ลูกพี่เลย
รักมากเลย
ถามได้ไหมอย่างจ่าเนี่ยแกก็แกรับราชการแล้วรายได้อย่างอื่นเนี่ย
ครับ ออกแล้วตอนนั้นออกแล้วที่ผมไปอยู่เนี่ย
ตอนนั้นออกแล้ว
ครับแกก็เดินเล่น
แล้วลูกน้องเต็มไปหมดเลยรายได้แกมาจากไหน
ฟาร์มฟังฟาร์มฟังฝั่งแกแล้วฟาร์มใจถึงแกแล้วก็แกมีแกก็แบ่งให้แกมีแกก็ช่วย
เป็นเป็นแบบเฮียเหลาไหมก็ต้องมีใคร
ไม่ได้ครึ่ง
ก็ต้องมามาจ่ายเงินค่าคุ้มครองค่าอะไร
อยู่กับแกผมพูดตรงนี้เลยครับ ผมเดินตามจานะจ่าแกคนเล่นพวกพ้องน้องพี่เนี่ยพวกกับสปอร์ตนะก็คือคนเล่นนะสูงสุดในชีวิตเลยคืนเดียวมันได้แปดหมื่นห้า
ครับ ครับ
ไม่เลี้ยงผมเนี่ยตายตัวเราอยู่กับจ่าได้วันละพันคือละพันในยุคนั้นถ้าไปกันน้อยคนก็สองพันแกบวกมาก็ครับ
ครับ
แต่คนอื่นนะพี่หนุ่มรู้จักผมเอ้ยไอ้โนดกำลังเล่นๆอยู่อาหารมาเห็นเนี่ยเมื่อแบบเอ้ย เอาไป ตรงสองตรงตรงนึงก็ห้าพันเนี่ย
อืมอืมอืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ให้ไปค่าน้ำมันไปก่อนไหมมาเอาค่าน้ำมันไป
ครับ
ห้าพัน
ครับ
สามพันหมื่นหนึ่งไอ้คนนู้น
ครับ
คืนเดือนสูงสุดในชีวิตได้แปดหมื่นห้า
อืมรายได้ดีว่ากันเถอะตอนนั้นอืม
รายได้ดีเพราะเขาควบกับสปอร์ตนะก็คือคนเล่นนะแล้วก็ไปบอลนู้นบอลนี้มีแต่คนน้ำหน้าถือตาเขาว่าเราเราได้พลอยอันนี้ส่งไปอยู่กับลูกพี่อย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับครับ
ทีนี้พอ คนเราจังหวะพี่ผมได้มาเงี้ยเราก็ไปตามเรื่องตามราวนะ
แกชอบไปเล่นที่ไหน
ทั่ว
ทั่วเลยก็บ่อนใหญ่ๆในกรุงเทพไปหมด
ครับ บอลใหญ่ๆบางบางบอลเข้าไม่ถึงก็เข้าไม่ได้เพราะพวกขอพวกอะขอแล้วก็เอ้ยอ่ะจ่าไม่ต้องเอาตังค์ไป
ครับ ครับ ครับ
ไม่ต้องเข้ามา
ครับ
แล้วผมอยู่กับแกเนี่ยผมผมผมเหลิงเหลิงที่ว่าเหลิงติดปีกเลยตรงที่แกประกาศกล้องที่สนามมวยอะที่สนามมวย เป็นพวกพวกจ่าเป็นลูกน้องจ่าไม่ต้องกลัวตายโหงไม่ต้องกลัวติดคุก ตบป้าบป้าบ เราก็ดีใจประกาศแล้ว
ประกาศที่ไหน
ประกาศค่ายมวยแกนะของทวีวัฒนา
ที่ค่ายมวย
ครับ แกพูดอย่างนี้
แล้วเราก็เลยแบบ
ฮึกเหิมนี่
อืม
ลูกพี่กูพูดอย่างนี้แล้วกูไม่กลัวละ
พี่พี่ฟอริสดูจะใกล้ชิดแกมากที่สุดไหมตอนนั้น
รักมากที่สุด
แล้วก็เป็นเรียกว่า
ติดตัว
มือขวาได้ไหม
มันอย่าพูดว่าเป็นมือฝ่าเลยพี่ผมไม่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 หลงตัวเองอะเพราะว่าเพราะว่า
ครับ แกมีลูกน้องหลายคน
มีลูกน้องหลายคนตำรวจเดินตามหลายคนอะไรหลายคน
อืม ก็เรียกว่าใกล้ชิด
ครับแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ว่า ไม่กลัวตาย
อืม
ที่โรงเรียนที่โรงเรียนหลังโรงเรียนตลิ่งชันแกขึ้นไปไปบนเวทีมีมีทหารพวกผมยืนอยู่
ครับ ครับ
ข้างหลังบนเวทีคนข้างบนนะบนเวที
ครับ ครับ
ผมเนี่ยยืนอยู่ห่างแก ไม่ถึงสามเมตร
ครับ
โต๊ะจีนเลี้ยงโต๊ะเนี่ย ปัง
เสียงปืน
ครับไม่รู้เสียงปืนเสียงอะไรผมก็โดดพุ่งไปกันเลย กอดเลย
อืม
สิ่งที่มาพูดผมพูดจริงผมไม่ไม่ได้โม้พูดดีใส่ตัวชั่วใส่ผมหรอก
กระโดดไปป้องกันเลย
ครับกอดนายแล้ว
แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรมันเหมือนกับว่าพวกมาซัวจุดประทัด
อื
ประทัดไอ้บอลลูกบอลอะไรดังสนั่น
ม ครับ ครับ
ผมกอด
อืมนะก็
กอดแล้วเอาตัวบังแล้วรักเขามาก
โอ้พี่แต่ว่าชีวิตของนักเลงหรือผู้มีอิทธิพลนี่ก็น่าสงสารนะ
ครับ
ไปไหนก็ต้องระวังตัวนะอย่างไปไหนมาไหนเนี่ยด้วยความที่แกก็เป็นคนสาธารณะนะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าโอ้โหจะต้องคอยระวังตัวตลอดเดี๋ยวโอ้โหมัน ลำบากมากนะ
ตอนที่ผมเข้าไปอยู่กับจาเนี่ยผมไม่ห่างตัวกันเลยพี่อาหารทุกอย่าง ผมมองเลย
ต้องดูก่อน
ผมมองผมคือผมพอผมเลยไปมองเนี่ยคนหน้าตาผมเงี้ยพี่ผมแขวเป็นแล้วนะแล้วตัดผมเกรียนเนี่ย
อืมอืม
ผมมองคนผมมองเนี่ย เบียดเข้ามาจะมาส่งกับกงกับข้าวจะมาส่งให้พี่นะผมบังเอาตัวบังก่อนผมจะรู้ไหมนะ
อืม
มีดแทงไปนะ ผมจะรู้ไหม
สมมุติเขาเขามาใส่ก่อนก็โดนพี่ก่อนเลย
อ่า โดนผมก่อน
ก็นั่นหมายความว่าชีวิตพี่ก็ต้องให้เขาได้แล้วนะ
โอ้โหผมให้เขาทั้งชีวิตอะ
อย่างนี้จ่าสั่งให้ทำอะไรก็ทำหมดอะ
ก็เนี่ยเขาสั่งให้ผมไปยิงคนผมก็ไปนี่ไง
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ